สวัสดีครับก็ผมแบงค์กัมตกใจหมดเลยฮะโผล่มา <laughs> Bankgarmo เกม caster วันนี้ cast เกม The Glitched Attraction Halloween Demo อีกเช่นเคยผมนะ หลังจาก part ที่แล้วก็ได้ลองเล่นไปครับผมนะ ก็พอจะจับจุดอะไรกับไอเกมไขปริศนานี้ได้แล้วครับผมนะ ตอนนี้ผมคิดว่าไอ stage แรกการใส่รหัสอะไรผมน่าจะผ่านได้คล่องและประเด็นต่อไปก็คือต้องหาของให้เจอครับผมนะ วันนี้ผมจะมาลองล้างแค้นจาก part ที่แล้วดูว่าผมจะสามารถพิชิตเกมนี้ได้ในรอบนี้ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ลองดูโอเคไหม ผมนี่เตรียมปากการอแล้วผมนะ เตรียมจดเลย ผีอะไรค้างคาวอะไรเดี๋ยวจดให้หมด <laughs> นะ มา งั้นก็ย้ายเสียเวลาเรามาเริ่มเลยผมนะ กด Start ตกกด F โอเค เปิดมาจะเห็น 2 อันแรกผี 4ค้างคาว 3 จด <laughs> คอคอ3ผี 4 เช่นเคยผมนะ จะหารหัสทั้งสิ้น 5 ตัว ตัวที่ 6 เราจะเดาได้ แล้วก็ปุ๊บ อันนี้ยิ้มไม่เยอะใช่ไหม เสียงอะไรวะ คืออะไรได้ยิน แต่แรกนี่คืออะไรวะ ฟ็อกซี่เหรอ ยิ้มไม่เยอะ 2 ใช่ไหมเดี๋ยวเดินเราไปก่อนทุบ ใช่จริงนะฟ็อกซี่มาแต่แรกเลยเหรอวะ เฮ้ย ไวปะวะ <laughs> ไวไปปะ เฮ้ย ใจเย็นดิ เพิ่งเริ่มเกมแม่งฟ็อกซี่โผล่แล้วอะ อะไรวะเนี่ย หลบแป๊บหนึ่ง ตัวนี้จะมา โอเคมันไปแล้ว โอเคผมนะ งั้นเราก็จะวิ่งมานี่ ที่เสียแล้วอ่ะ ยิ้มเยอะ5โอเค ผมหลบเข้านี่ก่อนกัน ยิ้มเยอะ5มันอยู่ใกล้ๆเลย แล้วตัวนี้กำลังเดินมาอีกโหย ตอนนี้ขาดรหัสเดียวผมนะ เลขที่ผมได้มาตอนแรกคือ2 3 4 5เลยนะ ดังนั้นไอ้ไหนี่ไม่1ก็6 <laughs> ที่หาได้มานี่คือมันเรียง2 3 4 5เลย เดี๋ยวรอนี่เดินไปก่อน แน่ reboot อีก บางทีมัน reboot แล้วมันก็เดินกลับไปอีกทางหนึ่งครับผมนะ เราตามตูดมาแม่งตบหัวแตกเลยฮะ โอเคฮึบอันนี้คือ โอเค ไม่มี1ก็เท่ากับว่าไหจะคือเลขสุดท้ายผมนะ โอเค ก็จะเป็นไม่มียิ้มไม่เยอะค้างคาวผีและยิ้มเยอะ โอเคไหม ไม่มี ยิ้มไม่เยอะค้างคาวผี ยิ้มเยอะไห เรียบร้อย จบอย่างไว มีเสียงฟ็อกซี่มาผมหลบล้อกันแล้วกัน เหมือนมันมาข้างในห้องนั้นปะ ยังไม่ทันได้เปิดเลยฮะ นั่นไงใช่จริงด้วยฟ็อกซี่เปิดปุ๊บแม่งโผล่ในห้องนั้นปั๊บ เหมือนจะมาดัก มันรีบไปเฮ้ย <laughs> รู้สึกว่าไอตัวใหม่นี่จะเดินก็ยังไม่รู้ชื่ออะไรหลายท่านบอกว่ามันคือชิกะจริงเหรอ <laughs> หน้าตายังไงนะคือชิกะใช่เหรอ ถ้าทุกท่านบอกว่าเป็นชิกะผมเรียกมันชิกะก็ได้เพราะก็ไม่รู้จะเรียกอะไรมันเหมือนกัน มันชิกะจริงเหรอทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นนะถ้าเป็นเบบี้ยังพอเชื่อนะ <laughs> เนี่ยชิกะจริงเหรอ <laughs> ฟ็อกซี่แม่งโผล่รัวๆเลยผมนะผมมีโอกาสได้ออกไปเลย มึงใจเย็นดิเฮ้ย <laughs> มันมาโผล่ข้างๆด้านซ้ายนี่ แต่ว่าผมยังไม่เปิดไฟ ดังนั้นเฟรดดี้ยังไม่ทำงาน มางั้นก็มาเริ่มกันเลย ผมก็จะเปิดแล้วปึ๊บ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  เปิดไฟปุ๊บเสร็จเฟรดดี้ทำงานแต่ฟ็อกซี่แม่งมาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยมึงมาตรงนี้บ่อยว่ะฟ็อกซี่ผมแทบไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลยนะ มึงใจเย็นดิ ให้กูได้ออกไปบ้าง กลุ่มนี้มานานมากเลยรอบนี้มึงเข้าใจไหม ไอ้แซดโอเคครับเอ้ยเดี๋ยวหลบคัพเค้ก ถ้าโดนปุ๊บเดี๋ยวแม่งวิ่งมาอีก โอเคปั่นห้ามปั่นเยอะไปโอเคมาถึงนี้แล้วโอเคผมไปแล้ว <laughs> เวรกรรมเอ้ยเริ่มหาได้ผมนะ โอ้เจอมือโอเคหยิบมาดิหยิบมาดิโอเคได้ละ มันมาทางนี้ป่ะค่อยๆดู เอ้ามันเดินกลับไปทางหนึ่งเหรอบางทีมันเอ้ยเดี๋ยวมันก็มาทางนี้เลยเว้ยเวเดอ เมื่อกี้ไม่เห็นสีตามันผมนึกมันหันหลังอยู่ ไอ้ห่าแล้วมันก็หันมาโดนกลู เนี่ยผมน่าจะตายเพราะแบบนี้ คือไอ้อันรหัสผมว่าผมเคลียร์หมดแล้วมันเหลือแค่หาของเนี่ยซึ่งไม่แน่ใจว่าจุด spawn มันอยู่ไหน รหัสนี้มันง่ายแล้วผมจำได้หมดแล้วมัน spawn ตรงไหนบ้างจุดรหัส ผี2ค้างคาว3เนี่ย รอบนี้ผี2ค้างคาว3มาน่ารำคาญตรงนี้ผมต้องมานั่งจดนี่แหละแม่ง คือถ้าเกิดคนที่ความจำดีไม่ต้องมานั่งจดหรอกเขาก็จำได้เพราะมันก็แค่ตัวเลขแค่ไม่กี่อัน แต่ผมแม่งความจำสั้นนั่นยาวรู้กันเลยต้องลำบากนิดนึง ต้องมานั่งจดนั่งอะไร แล้วนี่ก็โผล่มาแต่แรกเลยก็ใจเย็นดิ รีบเหลือเกินหาย ถ้ามันมาทางนี้แต่แรกผมก็จะอ้อมมาหารหัสตรงนี้ก่อน ก็จะได้ไม่มีอย่างไวก็คือไม่มี5ไม่มี5ตอนนี้ผี2ขาว3ยิ้มไม่เยอะ4ไม่มี5ยิ้มเยอะอันสุดท้าย ยิ้มเยอะจะเป็นไม่1ก็6เหมือนเดิมเนี่ยอย่าหันมาด้วยฮะโอเคยิ้มเยอะคือ6ผมไปได้เลย ฮึบโอเค ยิ้มเยอะคือ6ดังนั้นไหก็จะเป็นอันแรกเลยทั้งนั้นโอเค ไม่ใช่ ไห ผี2ค้างคาว3ยิ้มไม่เยอะ4ไม่มี5 6ปึ๊บ เรียบร้อย หลอดที่เราประตูเปิดแล้วก็หลบฟ็อกซี่แป๊บนึง มันโผล่มาตรงนี้พอดี เนี่ยคือผมผ่าน stage แรกได้อย่างไวมากแล้วผมนะประเด็นคือ stage ที่2ที่ต้องมานั่งหาของเนี่ยแม่ง มันต้องมาคอยระวังเฟรดดี้ระวังฟ็อกซี่แล้วระวังไอ้ตัวใหม่นี่ แล้วฟ็อกซี่ก็ขยันโผล่แถวเนี้ยบ่อยเหลือเกิน รอบนี้โผล่ข้างในห้องนู้นเนี่ย คือบางทีก็มาบ่อยเกินนะ เวลาเปิดเฟรดดี้ไว้แล้วผมหลบนานไปมันไม่ได้ไขแล้วมันจะแพ้เอาดิ แล้วไปคอยไขกล่อง ไขมากไปก็โดนฆ่าอีก โอเคครับเอาเฮ้ยหยุดทำไมแม่งหยุดกลับเข้ามาก่อนนั่นไง ใช่ไหมมันหยุดแล้วมันจะเดินกลับมาโอ้โหดีนะกูหลบทัน จังหวะแบบนี้มันจะเปลี่ยนเส้นทางกระทันหันแล้วบางทีถ้าผมพลาดผมก็ตายเลย เอ้ย โอเค ฟ็อกซี่มาแม่งเอ้ยเปิดโอเค เวยเอ้ยเปิดทัน ให้กูเปิดเถอะแม่งเอ้ยดักกูอยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่ได้เปิดสักทีฮะ ไปยังตอนนั้น เฮ้ยมัน reboot กลับมาป่ะไม่มา เราเปิดเข้าออกล็อกเกอร์นี่คือเสียงดังมากเนี่ยดูมันจะได้ยินมึงหันมาทำไมเนี่ยมึงเดินกลับมาทำไมเนี่ย โอ้ยผมปั่นไปแค่นิดเดียวเอง รอบนี้เมื่อกี้เห็นสายเห็นมือรอบนี้ไปอยู่ไหนวะไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอ หรือว่าตัวนี้เป็นจุด spawn มือเรื่อยๆรู้สึกมันจะเปลี่ยนที่เหมือนกัน โอเคเจอหน้ากากพับเพชรผมเนี่ยเก็บมา ต้องอย่า ไม่อยู่ใช่ไหม ค่อยๆเดิน นั่นไงนั่นนะมันนิ่งมันจะหันกลับมามันหันกลับมาวะคือ ฮู้ ต้องคอยดูผมนะมันจะหันกลับมายังไง เฮ้ยอย่าหยุดดิเดินต่อไปดิ จะหันมาอีกรอบอ่ะมึงใจเย็นดิ โอ้โหแล้วฟ็อกซี่มาอีกกูยังไม่ได้ปั่นนี่เลยอ่ะแม่งเอ้ยดูดิ ไปนิดนึง ไม่ทันแล้วอุ้ย ไอ้เฮ้ยเอ้ยดูมึงมาดักอยู่แต่ตรงเนี้ยดูดิเกมนี้แม่ง bullshit มากครับผมเนี่ย คือไม่มีเวลาจะมานั่งปั่นเฟรดดี้ซะหน่อยแล้วแม่งก็มาอีกรอบเนี่ย เมื่อกี้ถ้าเกิดผมไม่ปั่นก็อาจจะไม่ทันมัวแต่หลบฟ็อกซี่แม่งกูโดนเฟรดดี้ตบ คือบางทีแบบโหจังหวะมันโกงมากคือเรารู้แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แม่งผมว่าผมเข้าใจวิธีเล่นแทบทั้งหมดแล้วนะแต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> เฮ้ย speed ยิ้มไม่เยอะสอง เอาอีกห้าดิยืนนี่เหรอ บางทีก็รำคาญ เอ๊ะมันมางี้อ่ะโอเค วิ่งดิวิ่งเอาไม่มันวิ่งไม่ได้วะเอาบางทีวิ่งเยอะก็วิ่งไม่ได้อ๋อถ้าวิ่งเยอะไปมันจะเหนื่อย เกมนี้เป็นระบบวิ่งเหนื่อยผมนะวิ่งไม่ได้ตลอดดังนั้นจุกไม่ได้ตลอด วิ่งไปบางทีมันเหนื่อยแล้วมันก็ไม่ได้วิ่งสาเหตุที่ผมโดนไล่ตบทันก็เพราะว่ามันวิ่งไม่ได้ตลอดเลยแหละ <laughs> โอเคตอนนี้ได้เลข1 2 3 4อันสุดท้ายไม่5ก็6คือเดินไปอย่าหันกลับมาดิ เดี๋ยวหยุดแล้วกูกลับมาแล้วแสดนั่นไงไม่หันกลับมาจริงด้วย นึกอยู่แล้วเชียว ไม่มี5ใช่ไหมเมื่อกี้เลข5ใช่ไหมกูดูไม่ทันหมดแต่หลบแม่ง เดินต่อไปอย่าอยู่สิครับเดินไปดิครับ แล้วฟ็อกซี่มันก็มาแล้วนี่ฮะ ถ้ามันอยู่ตรงนี้ผมหลบตรงนี้ก็ได้ขี้เกียจเข้าล็อกเกอร์ น่าจะไม่มี5นั้นหายก็6โอเค ไม่หันกลับมานะ โอเคเริ่มได้ ค้างคาว1ยิ้มไม่เยอะ2ค้างคาว1ยิ้มไม่เยอะ2ยิ้มเยอะ3ผี4ไม่มี5 6ปึ๊บเรียบร้อย เย็บ เคลเอ้ยเมื่อกี้ทันเหรอวะนึกว่าไม่ทันนะแม่งมาลงอยู่ตรงนี้ ได้ยินเสียงตัวนั้นเดินมา ประเด็นคือฟ็อกซี่แม่งมาบ่อยๆแล้วมันทำจังหวะเสียหมดอะ เนี่ยมันก็ใจเย็นๆดิพักช่วงบ้างไม่ใช่มันจะโดดลงมารัวๆมันไม่ได้นะเว้ย แซด โอเคสีแดงคือตรงนั้นมันก็จะมาจากทางนั้นทึบ ยึบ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  มันเดินมาปะ ไม่มาเหรอ ถ้าไม่มาเดี๋ยวปั่นมันมาแล้วตัวไปแล้ว วนกลับมาได้ทันอยู่ แอบดู โอเคมาทางนี้ ผมจะวิ่งอ้อมกลับไปแล้วกัน นั่นไงเห็นตะขอฟ็อกซี่ตรงนี้โอเคเห็นหมวกตรงนี้โอเคเห็น3มาแล้ว โอ้ย ฟ็อกซี่จะมาเดี๋ยวแม่งเอ้ย หลบมานี้กัน แล้วเมื่อกี้มันก็ยืนนิ่งด้วยผมนะไม่รู้มันจะเดินกลับมาทางนี้เปล่าเห็นเงาเห็นเงาเห็นเงา หรือไม่ใช่อ่ะมันไม่กลับมามันเดินไปทางนั้นโอเคงั้นผมไปได้เลย ฮะ เมื่อกี้เห็นไฟมาทางนี้ได้ไงวะ โอเคผมปั่นแล้ว เดี๋ยวมันจะหมดเกือบหมดชิบหาย ปั่นกลับมาก่อน อย่าเยอะไป ได้กลับมาไหมได้กลับมาได้กลับมา แสดนี่ เกลียดตอนแม่งเดินวกกลับมานี่แหละเดินไปตามทางไม่ว่าเลยนะแม่งบางทีก็หันกลับมาเฉยเลย โอเคเฮ้ยเอ้ยมึงอะไรเนี่ยครับเค้ก มึงจะไปไหนก็ไป <laughs> เดินรอบๆกูอยู่ได้จะโดนให้ได้ใช่ไหมมึงนี่ โอเคฟ็อกซี่มาผมหลบเข้านี่กัน พอฟ็อกซี่หายผมจะเอามือไป เห็นมือพอดีผมนะเมื่อกี้มองมาทางนี้ด้วย เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ออกเลย มันอยู่ฝั่งนู้นอยู่ หรือเปล่าโอเค หรือว่ามันจะหลอกอีกครับ โอเคอ้าวไม่ใส่เหรอเนี่ยเอาใส่ไปดิเอา ใส่ไปดิเอาไม่ใส่ละเอา the fuck เอา ใส่ไปแล้วนึกว่าเกมบั๊ก เดี๋ยวมันจะหมดเดี๋ยวปัน เข้าแล้วไม่ทันแล้ว เดี๋ยวตัวนั้นมันก็จะเดินมาตรงนี้อีกอะแล้วเฟรดดี้มันก็จะดับอยู่แล้วอ่ะมึงอะไรเนี่ยกลับขึ้นไปเร็ว มันเดินกลับไปทางหนึ่งโอเค ปั่นได้แล้ว กลับมาเร็วดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ โอเคกลับมาเร็วแล้ว หรือเปล่าวะ พอก่อนเดี๋ยวขันเยอะไปเดี๋ยวมันฆ่าตัวอีก โอเคนี่มาตรงนี้ ได้2อันใช่ไหมป้ายมันบอกว่าได้2อันแล้วโอเคเมื่อกี้ติดบั๊กแม่งไม่ยอมลงไป ดูก็ใส่แม่งอยู่นั่น เพลงมันช้าอีกแล้วเหรอวะผมรู้สึกว่ามันสโลว์ไวเหลือเกิน เลยจะมีเวลามากกว่านี้ มันอยู่ตรงโน้นโอเคมันยังไม่เดินกลับมานะ หาแถวนี้ หมวกสีชมพู มือก็ยังไม่เจอ เสียงมันเริ่มช้าอ่ะ ต้องรีบไปเติม ไม่ต้องรีบมากก็ได้หมวกสีชมพูอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอรู้สึก เอ๊ะ เอ้ามันไปไหนวะหมวกสีชมพู เนี่ยเสียงมันเริ่มสโลว์แล้วอ่ะต้องรีบไปปั่นต่อเนี่ย โอเคปั่นแล้ว ปั่นแม่ง ไม่รู้ปั่นแค่ไหนถึงจะเรียกว่ามากเกินไปโอ้เจอคัพเค้กแล้วมันหันกลับมาไหม ไม่นะโอเคครับ อีก2อัน ตะขอเห็นแวบๆมันอยู่ตรงไหนวะ มันช้าอีกแล้วเหรอผมจะไปปั่นต่อ ทำไมรู้สึกมันก็ยังช้าอยู่ดีวะ ให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ยจังหวะดนตรีเนี่ย หมวกสีชมพูมันหาง่ายเนี่ยตะขออยู่ไหนวะเมื่อกี้เหมือนตูเห็นแล้ว แต่ตูลืมไปว่ามันอยู่ตรงไหน มันน่าอยู่ตามพื้นใช่ไหมมันน่าจะอยู่ตรงชั้นเนี่ยหมวกชมพูโอเค แม่งเฮ้ยตูลืม ตะขอมันอยู่ไหนวะ ระหว่างเดินมาก็หาไปด้วย ตัวเห็นนะ อะ ไม่ต้องรีบค่อยๆตามมันไป เพลงช้าอีกแล้ว ใส่ไปครับ เหลือแค่อันเดียวแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยเดี๋ยว พักก่อนโอเค มันจะมาผมเข้านี่กันครับ หวังว่าไอ้นั่นคงไม่เดินหันกลับมา จะต้องปั่นนานแค่ไหนว่ามันถึงจะกลับมาเร็วผมรู้สึกมันช้าไวมากเลยอะ เพลงมันเนี่ย เดี๋ยวปล่อยแล้วก็นี่กัน เอ้า มึงลงมาอีกรอบเหรอวะกูนึกว่ามันเสียงขึ้นไปเมื่อกี้ดูแม่งบูชิดดิโอ้โหห่าเอ้ย เสียงมันเริ่มหมดแล้ว มันคงไม่หันกลับมาอีกรอบนะ อย่าแค่เฝ้าอยู่ตรงนี้สิ โอเคครับ โอเคครับเค้กมึงเดินกลับมาเหมือนกันนะ ปั่นยาวไปมันหันกลับมาว่ะมันหันกลับมามันหันกลับมา โอ้ยไม่ปั่นดีเลยมันหันกลับมาแบบเนี้ยมันยืนถ้าเกิดมันหันไปหันมาอยู่แค่ฝั่งนั้นนะผมจะตายเอาวะเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่ตะขอคัพเค้กรู้แล้วอยู่ไหน จะโผล่มาฝั่งนี้ปล่อยแม่ง เดินไปเหอะครับมึงอย่าหันกลับมาแล้วเดินอยู่แถวนี้มึงเห็นได้ยังไงวะ โอ้ยแม่งอยู่ตรงนี้แล้วมันมองเห็นผมนึกว่ามันจะมองไม่เห็นจากตรงนั้น มันเกือบไปตลอดอยู่แล้วเนี่ยแล้วบางทีเนี่ยคือจังหวะมัน RNG มากท่านบางทีเจอจังหวะแย่ๆแบบนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะเว้ยแม่งเอ้ย โอเคพอก่อนตอนแรกไม่ต้องปั่นเลยมาก ตรงนี้มีอะไรไหมมีหน้ากากพับเพชรอย่างไวเอามานี่ ใครวิ่งมาใช่ไหมโอเค แม่งเอ้ยบ็อกซี่มันโผล่ตรงนั้นน่ะกูต้องมาหลบตรงนี้แล้วกูทำไงอ่ะเนี่ยจังหวะแบบเนี้ย มันไปแบบนั้น ผมจะไปตรงนู้นฟ็อกซี่ก็อยู่ตรงนั้นผมจะมาหลบตรงนี้ก็ไม่ทันมัน ข่วย ดูแม่งทำ อยู่แม่งอยู่นั่นแหละแถวเนี้ยไม่ต้องกดกันโอ้ดูแม่งเดินไปเดินมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้กด ไม่ให้ปั่นไม่ออกมาปั่น แล้วกูจะรอดยังไง <laughs> โคตรกวนส้นเลยแม่งเอ้ยจะว่ายังไงกับแม่งดี โอ้ยชีวิต หน่วยวอต เอ้าติดบั๊ก เว้ยวอต อย่างนี้ก็มี โอ้โห มีการติดบั๊กส่งเข้าไปห้องอื่นแล้วก็ให้กูกลับมาโดน <laughs> เกมนี้บั๊กน้อยมากผมนะเป็นเกมที่ทำได้ดีเกินไปปกติเล่นมาเกมอื่นนี่มันต้องเริ่มบั๊กได้แล้วแต่เกมนี้ไม่เคยบั๊กเลยผมเนี่ย คนสร้างแม่งเก่งเกินไม่บั๊กช่วยกูเลย <laughs> คนสร้างคือเก่งเกินบั๊กเกิดน้อยมากเมื่อกี้เป็นครั้งแรกที่ผมเจอบั๊กในเกมนี้ผมนะแล้วพอบั๊กปุ๊บมันก็ส่งกูมาตายทันที <laughs> ไม่มีโอกาสได้คิดว่าจะโกงด้วยบั๊กเลยแม่งเอ้ยมันเกมที่ทำมาได้ดีเกินไปนะบางที บั๊ก Deception Eye อะบอกตามตรง <laughs> คือต้องชมจริงเกมบั๊กโคตรน้อยไม่มีบั๊กอะไรช่วยกูเลย มันไม่มีแบบว่าเดินตรงเดินติดเดินอะไรไม่ขยับอะไรแบบนี้ไม่มีผมเนี่ยมันทำงานกันปกติมาก สบายไม่ได้เลยแม่ง
2,000 years later.
อันสุดท้ายอันสุดท้าย come on ไอ้เฮ้ต้องรอดีวะ come on ได้แล้วแม่งเอ้ยเลยมาตั้งนาน come on มันจะมานี้ เวเดยกูได้แล้วต้องร้อยครบ 100% อีก come on ครบยัง โอเคสับสวิตช์ เรียบร้อย จบไหม ไงต่อ กูต้องไปทางนู้นเหรอวะ เอ้ย มันเป็นปานเปิดทางมันยังไม่ได้ไป นี่ไงทางตรงนี้แหละ ไปแล้วกูไปแล้วไปไงวะเร็ว กูไปแล้วในที่สุดแม่งเอ้ยกูเล่นตั้งนาน จบแล้ว ตอนนี้เฟรดดี้มัน ปั่นหมดเวลาก็ไม่เกี่ยวแล้วผมนะเพราะว่าเวลาหมดเวลาจะเฝ้าแค่ตรงนั้นตอนนี้ผมไม่เกี่ยวแล้ว ผมไปได้แล้ว ในที่สุดแม่งเอ้ย กูก็เล่นเสร็จ คงไม่มีอะไรใช่ไหมโอเค ค่อยชัวร์จบ demo ใช่คุณสำเร็จ demo แล้วดีด้วยเราหวังว่าคุณ enjoy demo นี้นะ ซึ่งมันแสดงเห็นถึงห้องห้องหนึ่ง มันจะมีอีกเหรอ มันเป็นหนึ่งในห้องที่จะอยู่ใน Final Version ก็คือห้องนี้ที่ผมเพิ่งเล่น แต่ว่ามีแค่นี้นะ แต่ว่ามันจะไม่มีฮาโลวีนธีมอ๋อคือห้องมันจะเป็นประมาณนี้แต่ว่ามันจะไม่ใช่ฮาโลวีนตอนตัวเต็มออกมา โอเค แล้วมีของขวัญให้คุณนะถ้าเกิดว่าคุณต้องการคอนเทนต์กด CDP ต้องการคอนเทนต์เพิ่มให้กด CDP ค้างไว้ในเวลาเดียวกัน จะได้ Special Preview สำหรับ ห้องอื่นที่เรากำลังทำตอนนี้อ๋อโอเคกด CDP ค้างไว้ใช่ไหมโอเคผมนะเราเล่นสำเร็จได้ปลดล็อกด้วย โอเคขอบคุณมาก CDP ค้างไว้ ในเวลาเดียวกันจะได้ spoil ผมนะ สรุปแล้วก็คือ The Glitched Attraction จะมีภาคใหม่สิงั้นผมนึกว่าจะมาแค่ฮาโลวีนอย่างเดียวก็คือมันจะมีภาคใหม่แต่นี่คือห้องหนึ่งในห้องของภาคใหม่ยังจะมา โอ้ยเล่นนานมา CDP พร้อมกัน ค้างไว้ ยังไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลย หรือต้องเข้าไปในเกมก่อน ไม่แน่ใจ ควรต้องกด CDP ค้างไว้อะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวตัวต้องเปลี่ยนภาษาเออเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนภาษาแหละ CDP ค้างไว้ หรือต้องเข้าไปข้างในเกมก่อน อาจจะต้องเข้าไปข้างในเกมก่อนปะ เอ๊ะหรือว่านี้วะ Patreon ไม่เกี่ยว ลองเข้าไปดูแล้วกัน ในก็เล่นเสร็จแล้วผมนะ ผมเล่นใช้เวลากี่ชั่วโมงเนี่ย2 ชั่วโมงผมนะถึงจะผ่านนี่ฮะเอ้ยโคตรยากเลยแม่ง เป็นหนึ่งในแฟนเกมที่ยากที่สุดที่เคยเล่นมา แต่ก็เล่นจนผ่านได้ผมนะ CDP ค้างไว้ ไม่เห็นมีอะไรเลย เขาบอกกด CDP ค้างไว้ หรือมันต้องกดที่หน้านั้นอย่างเดียว ที่หน้าที่มันบอกให้กดอะ หรือเปล่าวะ CDP ค้างไว้ ต้องไปกดตรงที่หน้าที่มันบอกให้กด แต่ตูเสือกไม่กดเลยไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็ช่างมันนะผมนะ ผมไม่ spoil ก็ได้รอเกมตัวจริงมาค่อยเล่นทีเดียวแล้วกัน <laughs> แต่ก็โอเคผมนั่นคือการเล่น The Glitched Attraction Halloween Demo หนึ่งในแฟนเกมที่เล่นโคตรยากเล่นมา2 ชั่วโมงกว่าต้องตัดคลิปยาวเลยครับผมนะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำกันนะผมนะ ถ้าเกิดใครดูผมเล่นอะไรแบบนี้ก็กดไลค์กันเยอะผมนะผมเล่นแฟนเกมอะไรต่อก็ที่กดคอมเมนต์ล่างได้สำหรับนี้ก็ goodbye มวย good night โอ้ย